สวัสดีค่ะ Happy Family นะคะค่ะ เมื่อคราวที่แล้ว Happy Family in India นะคะ คลิปวิดีโอ Taj Mahal นะคะ เป็นคลิปที่ 69 แต่คราวนี้ Happy Family ขอส่งภาพความประทับใจ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ Taj Mahal เหมือนกันนะคะ เป็นคลิปที่ 70 นะคะ ภาพที่ท่านเห็นนะคะ เป็นภาพของโรงแรม Four Points นะคะ Four Points Hotel นะคะ เราพักที่โรงแรม Four Points Hotel ที่เมืองอักรา รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดียนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลย ห้องนอนก็กว้างขวางนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ หลังจากที่เราทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก็มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปในห้องพักเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาเยือนเมืองอักราแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทานข้าวนะคะ ทานข้าว ข้าวเช้าจะเป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะ อาหารบุฟเฟ่ภาพยังไม่ถึง ตอนนี้ถ่ายภาพที่ทั้งห้องนอนทั้งห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวขอไปตามภาพ อ๋อ ทานอาหารเช้านะคะ เป็นบุฟเฟ่ เป็นอาหารสไตล์อินเดียก็มี แบบนานาชาติก็มีนะคะ Happy Family จะชอบดื่มนมสดเข้มข้นร้อนๆ ใส่คอนเฟลกลงไปนะคะ อร่อยดี แล้วก็พวกผลไม้นะคะ ทานข้าวเสร็จเราก็จะเตรียมนั่งรถบัสนะคะ ไปเที่ยวชมทัชมาฮาลนะคะ แต่ก่อนไปก็ขอถ่ายรูปที่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมก่อนนะคะ ก็จะเจอพนักงานฝ่ายต้อนรับอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทีนี้เราก็นั่งรถบัสนะคะ ไปเข้าแล้วก็ไปถึงก็เข้าแถวนะคะ เข้าแถวซื้อตั๋ว เข้าไปชมทัชมาฮาล บริเวณประตูทางเข้าของทัชมาฮาลก็ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ทัชมาฮาลนี่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมโดดเด่นจนโลกต้องยกย่องให้เป็น1 ใน 7 ของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ที่มีอายุเกือบ 400 ปี ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนานะคะ สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว และก็อาคารด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นหินทรายสีแดงนะคะ ประดับด้วยรัตนชาติหลายชนิดนะคะ ตอนที่เราไปทัชมาฮาลก็กำลัง ซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมอยู่ ก็เลยจะมีเสียงเคาะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะคะ ทีนี้ทัชมาฮาลนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างถึง 22 ปี ตั้งแต่ปีคศ 1632 ถึง ปี 1654 นะคะ ใช้ช่างฝีมือจากต่างประเทศเนี่ย แล้วก็คนงานก่อสร้างมากกว่า 20,000 คนนะคะ ทัชมาฮาลเนี่ยสร้างโดยพระเจ้าชาจาฮาน พระเจ้าชาจาฮานนะคะ <coughs> ทุ่มทุนสร้างมโหฬารเช่นนี้ก็ด้วยเหตุผลเพื่อแสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าชาจาฮานที่มีต่อพระมเหสีมุมตัสที่พระองค์รักพระมเหสีคนนี้มากที่สุด เพราะพระนางทั้งสวยทั้งฉลาดคือคนที่มีปัญญานะคะ แต่พระนางมุมตัสเนี่ย ต้องสิ้นพระชน จากการให้กำเนิดพระราชธิดาองค์ที่ 14 นะคะ แล้วพระเจ้าชาจาฮานเนี่ย ก็เลยตั้งว่าพระนางมุมตัสมาฮาน มุมตัสแปลว่าอัญมณี มาฮานแปลว่าพระราชวังนะคะ ด้วยเหตุที่พระเจ้าชาจาฮานใช้เวลาและทรัพย์สมบัติมหาศาลไปกับการก่อสร้างทัชมาฮาล มากเลย จึงเป็นสาเหตุให้เจ้าชายโอรังเซบ พระราชโอรสของพระองค์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครอง แล้วก็จับพระองค์ไปขังไว้ในป้อมอักรานะคะ ป้อมอักราหรือ Agra Fort อยู่ห่างจากทัชมาฮาลประมาณ 3 กิโลเมตร พวกเราก็ไปที่ Agra Fort หรือป้อมอักราด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวภาพก็จะถึงนะคะ พระเจ้าโอรังเซบ พระราชโอรสของพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยจับพระองค์ขังไว้ในห้อง ขังไว้ เป็นเวลาถึง 8 ปี พระองค์นั่งมองทัชมาฮาลทุกวันทุกวัน 8 ปี จนพระองค์สิ้นพระชนม์ในปีคศ 1666 หลังจากนั้นพระราชโอรสก็นำพระบรมศพของพระองค์มาฝังไว้เคียงข้างพระมเหสีมุมตัสมาฮาลที่อนุสรณ์สถานทัชมาฮาลด้วยกันนะคะ เมื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของอนุสรณ์สถานรักอมตะทัชมาฮาลนี้แล้ว ก็ทำให้ได้ข้อคิดนะคะ ข้อคิดตาม พุทธวจนะนะคะ เพราะว่า Happy Family นี่ชอบ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เลย เอามาใช้ได้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ถาวรนะคะ ทุกขังก็ทุกอย่างอยู่ได้ไม่นานต้องเปลี่ยนแปลไปตามสภาพกฎธรรมชาตินะคะ อนัตตาทุกอย่างก็ไม่มีตัวตน ไม่นานก็สูญสลายไปตามธรรมชาตินะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือ Agra Fort Agra Fort จะสร้างด้วยหินทรายสีแดงสวยงามนะคะ สวยงามมาก เราก็จะเดินรอบๆป้อม Agra Fort กว้างมาก มีทั้งสวน มีทั้งพระราชวังใหญ่โต วันนั้นอากาศร้อนมาก ก็ใช้ ผ้าพันคอนะคะ คลุมหน้าคลุมตาไปหมดเลย ส่วน ลูกชาย กับสามีก็ใช้ร่มกลางนะคะ ที่บริเวณหน้าป้อมอักรานะคะ หน้าป้อมอักรา หลังจากที่เรา ดู ป้อมอักราเสร็จก็นั่งรถบัส ไปที่กรุงนิวเดลี เมืองหลวงของอินเดียนะคะ เราเดินทางไปถึงกรุงนิวเดลี ตอนเย็นก็ไปพักรับประทานอาหารที่ภัตตาคารนะคะ ภัตตาคาร แล้วก็ไป เช็คอินที่โรงแรมดาร์กาที่กรุงนิวเดลี เราก็จะ อาหารก็อร่อย แล้วก็ เจอ มิสอินเดีย ก็คือผู้ที่เข้ามาประกวดมิสอินเดียปี 2017 นะคะ เจอเขาเขาก็ทักทายนะคะ เราก็ Happy Family นะคะ วันนี้ขอ Subscribe ด้วยนะคะ Please Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ